เข้ามาเป็นคนดู มีปูมาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้นตาลลำโพง
คือต้นตาลเสียงคนเรียกกันต้นตาลเป็นเวทีคันก็คือคันนา ก็เลยมาเป็นกีตาร์กันกล้วยมาเป็นกีตาร์เอาไม้ขึ้นมาเป็นโฟ Oh yeah, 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 oh yeah ใครทันบ้าง
บางคนก็เป็นหางเครื่องหางเครื่องทยอยกันมา
บางคนก็กลาบางคนก็กลา กลาเป็นพวงมาลัย
ชายเป็นคนตีกลองสมปองเป็นน้องผู้ชายนักร้องก็มีมากมายโฆษกก็มีมากมายสบายสบายสนุกจริงๆ
เป็นเพลงที่สนุกที่สุดเลยค่ะตอนเด็กนะคะ วงนกแล ไม่รู้ว่าเด็กๆ แต่เขามีหลายๆรุ่นมานะคะ นกแล แต่ไม่รู้ว่าเด็กๆ สมัยนี้จะรู้จักอยู่ไหม This song, this band, when I was young, it's about 30 years ago. Oh yeah, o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 h, oh yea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 h.
เอาเรเข้ามากลางนามีเพลงร้องกันเองมาเลงมาลายไม่เสียตังค์เอามาดูมาฟังตะลันแตกตะลันแตก
ตาแรนแตนอะตาแรนคอนเสิร์ตมีพรุ่งนี้อ่ะ
ประมาณ 20 ปีพอดีหลายคนก็ไปอยู่ต่างประเทศครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้อย่างปรัชญาหนุ่มเนี่ยเขากลับมา
กลับมา
ครับกลับมาเที่ยว
ไปไหนมาฮะ ไปอยู่LA ที่กลับมาเที่ยว
กลับมาเที่ยวบ้านครับปีใหม่
อ๋อ
ก็พอดีบอกว่าเอ๊ะในเมื่อเรากลับมาแล้วเราจะทำอะไรเพื่อสังคมสักอย่างหนึ่ง ก็รวมตัวกันทั้งหมดเรียกกันมาว่าเราจะทำอะไรดีก็ตกลงว่าจะสร้างอาคารเรียน
อาคารเรียน
เลิศนะคอนเสิร์ตสร้างอาคารเรียนนะคะ
คน ใจของจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ครับผม
เป็นคอนเสิร์ตการกุศลวันพรุ่งนี้นะครับบัตรซื้อที่ไหนแล้วเนี่ย
ไทยทิเก็ตเมเจอร์ครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์พรุ่งนี้รอบเดียว
ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะ
5 โมงเย็น
ครับรอบเดียวอาจจะเป็นรอบอีกนานอีก20 กว่าปีก็จะมาจัดอีกครั้ง
ที่หอประชุมครุสภา แล้วมีตั้งแต่รุ่นบุกเบิก
ว้าว
ครับ
มาจนถึงรุ่นล่าสุด
นี่ค่ะรุ่นบุกเบิก รุ่นสมัยพี่พิมเป็นเด็กค่ะ
แต่บรรยากาศเพลงจะร้องตามเต้นได้ทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้เต้นกันเถิดเทิงเลยนะ
ได้ทั้งหมด
ใช่สนุกมากเลย
คอนเสิร์ตคนจน
คอนเสิร์ตคนจนค่ะ เป็นเพลงที่มันที่สุดค่ะ
คนยุคนี้ได้ยินแต่ไม่รู้ว่านี่แหละของนกแล
ใช่ครับ
พรุ่งนี้รอบเดียวบัตรมีที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาหอประชุมคุรุสภาซึ่งไม่ได้ใหญ่มาก
เพราะดิฉันก็จนมาก่อนค่ะ
ครับไม่ใหญ่
เพราะฉะนั้นที่นั่งจำกัดพลาดแล้ว
ทุกวันนี้ก็พอมีพอกินค่ะ
ชาติ
แต่ไม่ได้รวย
อะไรไม่รู้ แล้วไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ไปทำอะไรที่ LA
จริงนะคะเป็นแบบ ลำลึกอะไรได้หลายอย่างเลยอะค่ะ
ไปเรียนหนังสือ ทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
เรียนทำเกี่ยวกับ pharmacy ครับ
อ๋อ pharmacy นะพี่เป็นทหารนะฮะ
แล้วก็
ครับผมครับ
สวัสดีครับพี่
อีกคนเป็นทหารนะคะ เป็นร้อยเอกด้วยนะคะ คนนี้
ทำอะไรอยู่ครับ
รับราชการครูค่ะ
เป็นครูอยู่ที่
ที่โรงเรียนนนทสิทธิวิทยาค่ะ
ด็อกเตอร์ครับเนี่ย
นนทบุรีค่ะ
ด็อกเตอร์เขาอยู่นนทบุรีครับ
โอ้โหด็อกเตอร์สวยเชียว
เทศบาลเมืองบางบัวทองค่ะ
โอ้ยินดีมากครับเลย
โอ้โหสวยมาก
ค่ะ
ทำอะไรอยู่ฮะ
ทำงานศิลปะทุบปั้นดินเผาครับตุ๊กตาดินเผาครับ
อยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
โอ้โหจะเป็นหนุ่มดอยเต่าอยู่ดิ
ค่ะ
หนุ่มดอยเต่า
ก็ทำธุรกิจเบเกอรี่เล็กๆที่บ้านค่ะ แล้วก็ทำงานประจำที่ห้องอาหารแสนคำเทอเรสที่เชียงใหม่ค่ะ
อยู่เชียงใหม่นะฮะ
ค่ะ รับราชการครูค่ะ ที่โรงเรียนพร้าววิทยาคมอำเภอพร้าวเชียงใหม่
อ๋ออำเภอเป้าอำเภอพร้าว
สวัสดีครับคุณครูฮะ ครูนะฮะอยู่ที่พร้าวนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทางโน้นล่ะครับ
อ๋อน้อยเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือนกแลค่ะอยู่ใน
อยู่ที่ไหน
อ๋อ
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
อยู่ในแม่โจ้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปอุดหนุนละ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปเชียงใหม่จะไป
หน้าเขาแต่ละคนนะคะยังรักษาความเป็นตอนเด็กๆทุกคนมีเค้าโครงเหมือนกันหมดเลยค่ะ
โอ้โห ตื่นเต้นนะฮะมีโอกาสมารวมตัวกัน มากมายเลยนะฮะทำอะไรอยู่ฮะ
อ่ะเมดเล่ค่ะนกแล คลิปยาวหน่อยนะ
ไปเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นนักศึกษาที่ไหนเป็น
เป็นการศึกษาไหน คุณใครนะ
คุณนายบ้านใด
ไหน
บ้านใด
บ้านไหน
ส่งเงินตามมาพอแล้วอยากให้ส่งตัวพี่ไปหรือรวยแล้วมีน้องใหม่หลงลืมน้องสาว
มีนกเลน้อยด้วยเห็นไหมนกแลน้อยๆนั่นน่ะ นกแลก็คือนกแก้วเสียงเจ้าแก้วไปไหนแต่ใด
เป็นอย่างใด แต่เช้ากินข้าว
แล้วก็
ไปไหนกันมาบินทลาลอย
ไหน มามาเราลอยลม
เช้าเย็นเมื่อได้เห็น
เห็นหน้า นกแลจ้า
ระวัง
ลอยชม
ปากแดง
แกงเหลืองส้ม
ตัวเขียวปนกลม
ชมหน้าชมนกแล
ชอบเกาะบนกิ่งไม้ไว้
น้อย
ถึงหัวใจ พักแคบแดงแส ด้วยใจก็ไปพักแด
แล
ลำแต่เป็นดีถูกใจ
ตั้งแต่ ลูกใจ นกแล
แลก็คือนกแก้ว
ก็คือนกแก้ว
เสียงแจ้วแจ้วบินมาเร็วไว ทำแล้วบ่ดี
แล้ว ไปไหน
ระวังดูใจกินตับไตนกแล
ไปนกแลกินตับไตกินไส้กินพุงนกแลอะไรอย่างเงี้ย ให้ตัวเล็ก <laughs> 4 ขวบ
ดอยเต่าบ้านเฮา
มันเจ้าก็
บ่เที่ยวหมู่เฮาเก็บเกี่ยวเข้าป่าอาหาร
มันจะลง มัน ฝรั่ง
อยู่ดี
กินดี
น้องปี้ทำงานเข้าป่า
อาหาร
สมบูรณ์พูนผล
วิศูนย์
รัฐบาลช่วยเหลือ
รัฐบาล คนจน
บ่อับบ่จน
ว่าจน
ผู้คนบ่จ่อยมันแบ่งที่ดินทำกิ ให้หนาลิปู่ลิป่าผู้พักผู้งอยพี่น้องหมู่เงาจากดอยสู่ปอยคนเลือกลูกจ่อยปิกบ้านเชียเดอ
แพนเดีย โอ้ยชอบมากเลยอ่ะ อ๋อ นางยังหน้ายังล็อกอยู่
ปิกบ้านเชียเดอพี่น้องหมู่เฮาไปกินแกงกล้วยอ้อยมาฟ้าหมดลำเจ้าเบิร์ด
ปีนี้เป็นกั๊กปีนี้เป็นปิ๊กปีนี้เป็นปิ๊ก
แม่จ๋า
แม่เจออยู่ไหนอย่าทิ้งลูกไปชอบช้ำชีวิต
อาศัยอยู่กับ
ไอ้ ยาจ้า
พ่อใจ
ใคร นี้ไปเสียนี่
ถึงแม่อยู่เต็มหัวใจ
คิดถึงแม่อยู่เต็มหัวใจ แม่อยู่ไหนมารับลูกที
คุณคะช่วยบอกแม่หน่อย
ใจ แม่หนูคอยอยู่ที่นี่
ใครเห็นก็บอกแม่
ใจ
มีเด็กหญิงไทยอายุได้ 8 ปี
ได้ 10
เพราะแม่อยู่บ้านเด็กกำพร้าอย่างน่าอนาถาระทมเหลือที่ นั่งคอย
นี่เด็กดอยสิ่งช้ำเด็กคอยฟังเรื่องตาลอยที่นกแลนั้นจะกลับมาให้พวกเราดูทุกวันที่ผ่านมามีคนร้องเพลงนกแลบรรยากาศเชียงใหม่ที่เขาซอยกับพ่อแม่ตอนนี้กลับมากันอีกครั้งโดยที่ไม่ฟังอินไอของมาสวัสดีครับนกแล
และตามไม่ได้ค่ะ
once again yeah come on หาอยู่ได้กับเวลายังอยู่ที่บ้านนิวคิดซิลครับ
เขายังใครอย่างอยู่นี่นะ
come on woo นกแล yeah yeah alright
สรยุทธ์ เด็กคนนี้น่ารักเลย
Come on.
หนังร้องได้นะ
Okay, yo.
พบกันมานาน
Yeah.
พี่น้องชาวเหนือเจ้า
What's up? What's up?
โอเคค่ะก็มีความสุขกันทุกคนนะคะก็ส่งความสุขด้วยวงนกแลนะคะคืนนี้นะคะพี่ก็จะขอตัวไปอาบน้ำล้างหน้านอนแล้วนะคะ Love you guys
นกแลเด็กดอยครับ Yeah, yeah. But now I'm back in again. Haha. Yo, yo, หัวใจหมู่เฮา
ค่ะไปดูกันนะคะคอนเสิร์ตพรุ่งนี้ค่ะสร้างโรงเรียนด้วยนะคะ วิว Bravo.